คนเคยกินเท่านั้นสิรู้ว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ มาครับ จัดหนักจัดเต็มครับมื้อนี้ครับ นี่ครับ ไข่หำงัวครับ หรือว่าตัวเดียวอันเดียวนะครับนะ แล้วก็มีเนื้อสันครับ เนื้อ ตับครับ ผ้าขี้ริ้ว น้ำจิ้มขี้เพี้ยขมๆ นี่ครับ มาครับ กินซอยจุ๊นำกันครับ ครับ กราบสวัสดีนะครับนะ คลิปนี้มากินซอยจุ๊ครับ นี่ อันนี้เป็นไข่หำงัวครับ เคยเห็นบ่ครับ ไข่หำงัว ส่วนตัวเดียวอันเดียวมันก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับนะ นี่ครับ ตัวเดียวอันเดียวงัว เฮาสิมาซอยจุ๊ครับ แต่ผมบ่กินดอกมื้อนี้ ผมสิกินอันนี้ครับ ตับ เนื้อ แล้วก็มี 30 กีบครับนะ ส่วนอันนี้สิไว้แขก VIP มื้อนี้สิมีแขก VIP มา อยากกินซอยจุ๊ซั่นว่า ก็เลยจัดให้แล้วครับนะ มาครับ จัดซอยจุ๊ไข่หำงัว เอ้า ลืมมีด มาครับ จัดโต๊ะจัดหยังเรียบร้อย ลืมมีด โอ้ สำคัญเลยมีดนี่ บ่มีมีดนี่กินบ่ได้นะครับ มาครับ เราจะมาหั่นกินสดๆ แบบนี้เลยนะ วาบ ตับสดๆ เลย นี่ เห็นไหม ข้นมากเลย น้ำจิ้มแจ่วเข้มข้นมาก มาครับ สมที่รอคอยครับ นี่ครับ กินแบบนี้เลย โอ้ สุดยอดมากเลยซาร่า ต่อไปมาลองนี่ครับ ผ้าขี้ริ้วครับ เห็นไหม 30 กีบ 30 กีบ บอกให้ว่ามันสดๆ แบบนี้นะครับ สุดยอด นี่ เนี่ย แซ่บคัก ต่อไปเป็นเนื้อบัดนี้ เดี๋ยวบ่งาม เนี่ยเวลามาซอยจุ๊เฮาเลาะเอาพวกมันพวกขาวๆออกนะครับ เอาแต่เนื้อมันมาซอยมันจั่งบ่เหนียว อันนี้ผมบ่ทันได้จัด บ่ทันได้คัดเนื้อออกเนาะ จริงๆมันต้องจัดเอาแต่เนื้อครับ แต่งเนื้อก่อนนะ นี่บ่ได้แต่ง มาสดๆเลย อุ้ย โอ้ย ถ้วยแจ่วเหี่ย บ่เป็นหยัง เหี่ยมันก็อยู่ในถาดนี่แหละ มันบ่ได้เหี่ยไปไส อุตส่าห์คนแจ่วบักหลาย เหี่ยซ้ำ โอ้ย แซ่บคัก ผักบ่ต้องเดี๋ยวท้องเสีย คนเคยกินเท่านั้นสิรู้ว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ ตับสดคัก ถืกใจตับครับ ตับมันหวานคัก สดๆเลย มาครับ มา สำหรับคนเคยกินเท่านั้นสิรู้ว่ารสชาติเป็นจั่งใดนะครับ บอกได้เลยว่ามันแซ่บ นี่ ข้าวซอยจักหน่อย ผ้าขี้ริ้ว 30 กีบ นี่เพิ่นล้างออกดีนะครับ เห็นไหม ปกติมันต้องดำๆ เนี่ยนะ มันยังแซ่บ โดนนะ บ่ได้กินสดๆ แบบนี้นะ แซ่บคัก พี่น้องแมว โอ้ เดี๋ยว ขออนุญาตยืนครับ บัตร 200 ขออนุญาตยืนครับ เนี่ยไม่ได้แต่งอะนะ ซื้อมาสดๆ ก็ใส่แบบสดๆ นี่เลย เอา กินฮองท้องก่อน เดี๋ยวแขกมา เดี๋ยวกินกับแขกอีก แต่ว่าผมติดใจแต่ตับนี่หรอก สดคัก แซ่บอีหลี ตับสดๆ นี่ครับ เนี่ย มันต้องแก้เลี่ยนด้วยกินเนื้อตามครับ กินตับแล้วมันเลี่ยน ไก่ ตอนนี้เด้อ สุดยอด กรอบดีเลยครับ ผ้าขี้ริ้ว 30 กีบสดๆ กรอบ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ต้องจบไปแค่นี้ก่อน กินหลายบ่ได้ดอก สิกินนำแขกบ่ได้ดอก แขกมา ขอบคุณที่ติดตามนะครับ จั่งพบใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ